บางความคิดถึงอาจจะทำให้เราเจ็บปวดได้ วันนี้เจ้าของเพลงมานั่งอยู่กับเราแล้วอย่างที่บอกไว้นะคะ วันนี้จะได้พูดคุยกับคัตโตะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
มาด้วยแบบว่าเหตุพิเศษ
ทุกคน พิเศษมากครับ
อืม
มีความพิเศษมานอกเหนือจากเพลงนี้
อือฮึ
แล้วก็นี่มีพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มล่าสุดของตัวเอง
ครับ
ที่บอกว่าจะเป็นเล่มสุดท้ายด้วย
ก็เป็นความท้าทายตัวเองหลาย ๆ อย่าง ในการทำหนังสือด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงออกมาด้วย
ครับ
อืม
ทีนี้เราก็มองว่า อืม ทำมาหลายเล่มแล้ว อยากจะหาความท้าทายมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังไม่อยากออก ถ้ายังไม่ท้าทายตัวเองมากกว่านี้
ค่ะ
ให้มันแบบ
อืม
เออ มีงานที่มัน เอ่อ เปลี่ยนแปลงรูปโฉมที่มัน
อ่า
สนุกขึ้นอีก
อื
อือฮึ อือฮึ
ม
อืม
แล้วเล่มนี้ดูสิ ให้กล้องดูนิดนึงนะคะ
คือปกขาวมาเลยนะฮะ
<laughs> มองกัน เอ๊ะ คัตโตะอยู่ไหนนี่
<chuckles>
อยู่นี่ อยู่นี่ รูปแว่น
เออ
โลโก้ โลโก้ต้องมี
ครับ
แล้วก็ชื่อหนังสือว่า writeสาระ แต่เป็นไร้แบบเขียน
ใช่ครับ
อืม writing
เออ
ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งมันก็มีความเล่มนี้มันมีทั้งเรื่องมีสาระแล้วก็ไม่มีสาระก็เลยเอา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
คำว่า write เนี่ยมา มามาใช้
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไงฮะ ดื้อตั้งแต่เล่มหนึ่งที่อยากจะทำเนี่ย อยากทำตั้งแต่เล่มหนึ่งเล่มสองอะที่เป็นหนังสือที่เป็นสีขาวหมด
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็พิมพ์นูนที่ปก
เออ เออ
แต่ว่า
อืม
เขาบอกว่ามันข้อหนึ่งเก็บลำบากสกปรกง่าย
ค่ะ
แล้วก็อ่านหายากจนกระทั่งมาถึงเล่มสี่เนี่ย
อืม
เขาบอกโอเคตอนนี้เขาไม่ขาดทุนแล้ว ถ้าอยากจะทำก็ทำให้
<laughs> ผมชอบประโยคนี้เออ
เออตอนแรกเรายังไม่มีอะไรไปแบบว่า ขอ เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีข้อตก เขาเรียกอะไรนะ
เครดิต เครดิต
เออไม่มีเครดิต
ไม่ค่อยมีเครดิต
อ่
เออไม่มี
ครับผม
า
เครดิต ตอนนี้โอเคแล้ว ทำได้แล้ว
ตอนนี้เครดิตดีมากด้วย
ก็ ก็มากำไรเนี่ยเล่มที่เนี่ยเล่มเป็นเล่มที่หนึ่งที่จะกำไร
<laughs>
คุณพระ เรื่องนี้พูดถึงอะไรอะคะ
ผมว่ามันเป็น เอ่อ หลายคนจะชอบบอก เอ้ย พี่คัตโตะก็ชอบเขียนคำคมหรือว่าเขียนอะไรหรือเปล่า
อืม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 
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมเขียนจดระบายนะครับ มันก็เป็นเรื่องของไดอารี่
อืม
แต่ว่าผมพยายามย่อมันสั้นๆ หรือว่าไม่ค่อยได้เอ่ยถึงสถานการณ์หรือว่าชื่อคนเท่าไหร่
อ่าฮะ
ก็เลยออกมาเป็น เป็นประโยคแค่สั้นๆเนี่ยครับ
เหมือนเป็นโค้ดอะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
ก็เหมือนบางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะ เราจดเอาไว้ดีกว่าว่าเรารู้สึกยังไง
เออ
บางที
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเราทำผิด เราก็จดเอาไว้
อืม
แล้วก็กลับมาอ่าน คือผมจดไดอารี่ตัวเองมาประมาณ สิบเก้า ปีแล้ว
โอ้เจ๋งอะแล้วแล้วจดเป็นแบบนี้ป่ะ
ก็เลย
แบบที่เราเห็นอยู่ป่ะ
ก็เมื่อก่อนยาว ยาวมากเลยครับทีนี้ก็กลับไปอ่าน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เออ วันที่เราทำผิด วันที่เราทำถูก
อืม
เราก็ได้เรียนรู้จาก จากไดอารี่ของเรา เรารู้ว่าแต่ละปีของเราจิตเราเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเรียนรู้ที่จะพยายามให้มันเสถียรมากขึ้นในแต่ละปี
อืม
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ ที่ถ้าเกิดใครได้ปิ๊กติ๊กดูหรือว่าใครอ่านในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็จะเห็นว่า อ๋อ เออ ชีวิตความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละปี
อืมอืมมันก็จะรวมความคิดความรู้สึกหรือชีวิตของคัตโตะผ่านใน
อืม
quote ต่างๆในนี้ถูกไหม
ครับ
กี่กี่ข้อความนับไว้ไหมคะ
ก็ประมาณเล่มนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่า
สี่ร้อยกว่า
อะไรอย่างนี้นะครับก็
อืม
เล่มนี้ก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาคุยกับน้องเป้ครับ
ค่ะ
ครับ
เป้วงไม้
ค่ะ
อะฮะ
เขาก็บอกเฮ้ยพี่ที่ผมอ่านที่พี่เขียนอยู่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไอ้ไอ้ข้อความที่พี่เขียนเนี่ย
อืม
ครับ
มันเป็นข้อมูลที่ดีในการเขียนเพลงนะ
อืม
อืม
ผมก็คุยกับเป้เออน่าก็น่าสนใจนะ
อ่า
อืม
ก็เลยกลับมารู้สึกว่าเราอยากทำเพลงที่ที่จะเอาข้อความเหล่านี้
ค่ะ
มาเป็นเพลงสิบเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรก
เออ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาข้อความเหล่านี้มาเป็นเพลง สิบ เพลง เพลงนี้เป็นเพลงแรก นั่นหมายความว่าออกมาเป็นอัลบั้มได้เลยนะครับ
ใช่พยายามแต่ว่าผมว่าบางทีมันยากเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าผมปกติผมทำงานกับแทนตลอด
อ่า
ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันยากที่จะลองทำ
อ๋อ
side project อะไรเงี้ย
อะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่ทำก็คงจะยาก
อืม
ก็เลยบีบตัวเองว่าจะต้องวันเนี้ย
ๆครับ
อืม
วันที่เท่านี้เท่านี้ต้องทำให้เสร็จนะ
ค่ะ
อืม
ก็บีบตัวเองมาทำให้เสร็จ
เออ
เสร็จหนึ่งเพลงละดีใจละเดี๋ยวต่อ
ค่ะ
อืม
สองสามสี่คงจะได้เห็นอะไรที่มันต่างจากลิปตาไปเป็น side project
อ
ว้าว
ื
นี่คือเพลงแรกซึ่งมาจากข้อความบางข้อความในหนังสือเล่มนี้
ม
เดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้บอกว่ามาจากข้อความอะไร
อืม
แล้วเพลงนี้ตอนที่คัตโตะแต่งเนี่ยเขากำลังคิดถึงอะไรหรือใครอยู่
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> เกริ่นซะแบบว่าน่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้โฮ ต้องติดตามต่อชั่วโมงหน้า กลับมาอยู่ต่อนะครับ ชั่วโมงที่สองนะฮะ วันนี้ครับไม่ได้อยู่แค่กับแค่แนนนิกเท่านั้นนะฮะ ตามที่เราบอกไปว่าวันนี้เรามีพี่คัตโตะมาด้วย
ใช่แล้วมาพร้อมกับหนังสือเล่มใหม่แล้วก็เพลงใหม่ที่มาจากหนังสืองงไหม
ครับ อืม
เอองงดีเหมือนกันเนาะ
มันเออคือแบบว่ามี
เพลงประกอบหนังสือหนังสือประกอบเพลง
เอ อ เพลงประกอบหนังสือ
อ่า เราสลับให้
ได้
นี่
งงเล่น
เลยครับจริงๆมันอะไรประกอบอะไรก็ได้เพราะว่าจริงๆมันเกิดมาคู่กัน
ๆ นี่
นี่
โอ
คารม้นักเขียน
ย
คารมนักแต่งเพลง
โอ้โห
คารมนักร้อง
ครับ
แม่ถึงบอกไง อะไรนะ
ว่าไงคุณแม่
ไม่ใช่แม่บอกอย่าไปหลงคารมนะ พวกแบบว่าพวกนักร้องนักเขียนเนี่ยลูกจะตกหลุมพรางเขา
โอ้ย
แล้วเคยไหมครับพี่แนนเคยไหม
ลูกนี่เชื่อแม่มากนะฮะ ได้ข่าว
อะไร
สามีเป็นโปรเป็นโปรดิวเซอร์ เป็นนักร้อง ครบทั้งสองอย่างเลย
ครบเลย
นี่ลูกดีเด่นนะนะ
เอากลับค่ะกลับเข้าเรื่องคัตโตะค่ะกลับเข้าเรื่องคัตโตะเมื่อกี้เราคุยเอาไว้ว่าคัตโตะพยายามจะทำเพลง
โอเคครับ
ครับ
ที่มาจากเรื่องราวในหนังสือ และจะทำให้เป็นอัลบั้มด้วยสิบเพลงเลย
ใช่ใช่ ตั้งใจในอนาคตนะครับก็จะมีเพลงที่มันมันไม่ได้ทำในลิปตา
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นเพลงแบบแจ๊สเพลงลูกกรุงเพลงสวิงเพลงแดนซ์กัวลาช่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
มันน่าจะมีอะไรที่มันต่างจากลิปตาไป
อ
ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ืม ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้
<coughs> ครับใช่
บางความคิดถึงทำให้เราเจ็บปวด อันนี้มาจากข้อความไหนในเล่มนี้คะ
ถูกครับ ก็อยู่ในเล่มนี้เนี่ยแหละครับซึ่งเอ่อรู้สึกว่าตอนที่อ่านเนี่ยรู้สึกว่าเพลงนี้เอามาทำเป็นเพลงได้
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เลยเฮ้ยเอาคำนี้มาขยายมาเป็นเพลงดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานคืนนั้นเนี่ยก็เปิดดูเรื่องนี้นั่งคิดถึงเรื่องต่างๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ
อืม
ครับ
เวลาเราอยู่คนเดียวมันก็จะมีอารมณ์ที่เออมันน่าจะ เมื่อก่อนน่าจะกลับไปแก้อันนู้นได้นะเมื่อก่อนน่าจะทำอย่างนี้ดีกว่า
อื ม
อืม
ผมว่าพอคิดแบบนี้ก็เลย ก็เลยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีทำเพลงนี้
ค่ะ
อืม
เสร็จครับ
โหไวมาก
โห เร็วมากอ่ะ
ยี่สิบนาที
ถ้าพี่อยากรู้ว่าไอ้ช่วงที่แบบ moment ที่แบบเรานั่งคิดถึงอะไรสักอย่างแล้วมันทำให้เราเจ็บปวดถึงบางทีอาจจะร้องไห้ได้
อ่า
เราคิดถึงอะไรอะพี่อยากรู้ตรงนั้นแหละ
พี่อยากรู้เหรอครับ
ดูหน้าพี่สิพี่จะเค้นคำตอบให้ได้
พี่พี่ถามเขาไหมว่าเขาอยากตอบหรือเปล่าตอนเนี้ย
อ้าวพี่ว่าบนโลกใบเนี้ยมันมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้เราอะเสียน้ำตาสำหรับ
ครับ
เออ
สำหรับพี่อะมีไม่กี่เรื่องจริง
อย่าหันมามองทางนี้ <laughs> อย่าหันมามอง
ผมว่า
ๆฮะนอกจากเรื่องเพื่อนร่วมงานแล้ว
ทางนี้ ขอบคุณมากนะครับ
มีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้พี่เสียน้ำตา
แหม
คือ
พี่ก็ตอบว่าไงครับ
คือผมว่าคนที่เป็นคน เป็นคนผูกเงื่อนอันนั้นนะครับ เป็นคนเดียวที่จะแก้เงื่อนอันนั้นได้
อ
นี
แล้วก็
ืม
่
บางทีเนี่ย ผมเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องที่เวลาเราคิดกลับไปเนี่ย ผมว่าอดีตมันเป็น มัน มันทำให้เราเป็นทาสของความคิด
อืมอืม
คือ คือส่วนมากเวลาเรากลับไปคิดเรื่องอดีต
อืม
มันก็เหมือนกับเราหนีจากมันไม่พ้น
อืม
มันเหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดที่แบบว่าเรารู้ว่ามันไม่ดี แต่เราก็ทานมัน
อ่าฮะ มันอร่อย
เออ
มัน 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 มันบีบเพราะว่าร่างกายเรา
ครับ
ต้องการมัน ต้องการ
อืม
อืม
กลับไปอยู่ในความห้วงความคิดนั้น
อ
อืม
มันืยากครับที่จะหนี
ม
แต่ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องที่คิดกลับขึ้นไปเนี่ย เพื่อให้เรากลับไปคิดให้มันสละตะโดยถี่ถ้วน เพื่อให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยได้ผ่านการคัดกรองแล้วว่า
อืมอืม
ใครเหมาะกับเรา
อ
นี
ื
่
ม
สถานที่ใดเหมาะกับเรา
อ่าฮะ
อืม
ที่ไหนที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขเนี่ยคือ
อ่าฮะ
ค่ะ
ปัจจุบัน
อ่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดปัจจุบันนี้มันยังไม่ลงตัว
ค่ะ
อดีตเนี่ย มันก็จะบอกเรา แล้วก็อนาคตเราจะไปอยู่ในจุดใหม่ที่มันลงตัวขึ้น
อ๋
นี
ผม่ว่าเนี่ยแหละครับ
อ
ไอ้อดีตมันคอยบอกเราตลอด
ครับมันเป็นการเดินทางนั่นเองฮะ
เออ
อืมอืม
ว่าแต่ตอนนี้ครับพี่ Cutto ครับปัจจุบันลงตัวแล้วหรือยังฮะ
ลงตัวครับ
นี
วันนี้ผมเพิ่ง
่ <laughs> ผมชอบช็อตนี้
เออ
ลงตัวดี
ลงตัวนะลงตัวนะ
วันนี้ผมเพิ่งเขียนลงไปใน
ลงตัวนะฮะ
ใน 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 Twitter อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ว่าจริงๆตอนเนี้ยถามดูว่าจริงๆเมื่อก่อนจะเป็นพอตอนเราเด็กๆเราก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองเราอยากทำงานเราอยากนู่นเราอยากนี่เรามีความต้องการอยากจะทำอะไรมากมาย
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
แต่พอวันนี้กลับมาดูแล้วแล้วคุยกับแม่บอกว่าเฮ้ยจริงๆตอนนี้อยากได้อะไรอ่ะ
อืม
อืม
เรากลับมาคิดดูเฮ้ยเราไม่อยากได้อะไรเลยสักอย่าง
ครับ
เออ
เฮ้ยจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ผมว่าช่วงเวลาที่เรามีความสุขไม่ช่วงเวลาที่เราขาดอะไรแล้วเราอยากได้อะไรแต่เป็นช่วงที่เราไม่อยากได้อะไรเลย
เอ
อ
มันพื
ม
อ
อใจกับกับปัจจุบัน
คือพอดีแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืมพอใจแล้วไม่อยากได้อะไรแล้ว
ครับ
อยากได้อะไร
อืม
คือตอนนี้เป็นปัจจุบันที่ดีสำหรับเรา
อ
โอ้โหื
ม
นี่เหมือนนั่งคุยศึกษาธรรมะเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
แต่ผมชอบนะได้แง่คิดเยอะมาก
ชอบสิ จริงๆอีกเรื่องที่พี่อยากถามเออมันก็แวบขึ้นมา
อืม อะไรยังไง
พอพี่เห็นหน้าคัตโตะพี่ก็จะนึกถึงตู่แชมป์สแตมคัตโตะนึกออกป่ะแล้วพี่ก็มาคิดว่าเอ๊ะเขาแต่งงานกันไปหมดแล้วนะ
ครับ อ๋อโอ้ใช่ใช่
เหลือคัตโตะคนเดียวแล้วนะ สแตมก็วีคนี้นี่นะ
นี่ จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยจนพี่มาพูดนี่แหละครับ
ก็จริงๆ ตู่แชมป์สแตมคัตโตะเหลือคัตโตะคน
ใช่
ครับ
สุดท้าย
ไปสามอะนะ
เดี๋ยวนะ แต่ตอนแต่งนี่เขาเรียงกันไงอะแชมป์ก่อนแล้วก็ตู่แล้วก็สแตม
แชมป์ ใช่
อืม
แต่คัตโตะอะ
ผมว่าใกล้ใกล้
เอ๊ะ
ไม่
รอจังหวะรอจังหวะ
อื
เราจังหวะใช่ไหม
ที่ดี
ม
ใช่ไหม
ก็ผมว่าก็มันก็ถึงเวลาที่มันเหมาะสมก็น่าจะดีครับแต่ตอนนี้ถามว่ายังไงแล้ว
ครับ
happy happy ดี
ดูนางตอบติดติดขัดขัดๆนะ
อืม
ดูนางแบบคิดนิดนึงอะ
เรื่องนี้นิกจะไม่ยุ่ง
<laughs> แต่ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างโอ
<laughs> นิกขอเป็นกลาง
โอเคลงตัวดี happy ครับ
เคก็ใกล้แล้วเร็วๆนี้เออ
ครับ แล้วพูดถึงนี่ดีกว่าฮะหัวข้อในวันนี้
ค่ะ อืม
วันนี้ครับคือเราถามไว้ใน Facebook Fanpage COOLfahrenheit นะครับว่าเรื่องอะไรที่ยิ่งคิดถึงก็ยิ่งเจ็บปวด
ค่ะ เออ
มาจากเพลงนี้แหละ
ถูกต้องสำหรับคัตโตะเรื่องอะไรคะ
อืม
เพื่อนไม่คืนตังค์ฮะ
โอ้โหบอกได้ไหมครับว่าใคร <laughs> เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
ดีสิ ไม่ต้องอธิบายต่อเออ
จริงๆจริงๆแล้วพอดีเห็นที่ทุกคนส่งมาสนุก
ค่ะ
ครับ
มากเลยครับ
ค่ะ
คือผมชอบที่หัวข้อมันดราม่าแต่ว่าข้างในมันสนุกและทุกคนตอบกันได้สนุกมาก
อือฮึอือฮึ
เออ มีเรื่องเพื่อนยืมตังค์เรื่องหวยเขาบอกว่าหวยนี่จะเจ็บมากถ้าแบบไม่ได้กลับ
อ่าฮะ
คือเกือบถูก่แล้วแต่ไม่ได้
ใช
เออ
กลับอะไรอย่างเงี้ย
อืมเลขมาดีแล้ว
หรือเฉียดตัวเดียว
คือถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ไปเลยดีกว่าแต่พอมัน
ใช่
อืม
เฉียดแล้วมันเสียใจกว่าเดิม
จริงมันแค้นมันแค้นตัวเองอ่ะมันเจ็บ
อืม บางคนก็มีแบบแปลกๆนะ
เช่น
ถอนฟัน
ถอนฟันคุด
อื
อืม
เออ อันนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะคะ
ม
หรือเรื่องที่ทำไปโดยไม่คิด แล้วก็เรื่องที่ได้แต่คิดโดยไม่ได้ทำ
อ
โอ้โหชอบนะ
ืม
คมไหมคมไหมคมไหมเออ
ชอบนะจริงๆมีโอกาสไงแต่ไม่ทำ
เจ็บไหมแล้วนี้กันนิกอะไรเจ็บ
เจ็บสุดแล้วครับย่อใหญ่ผมพูดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ผมเจ็บทุกวันน่ะ ไม่ต้องคิดนะ เดี๋ยวมาแล้วหกโมงมาแล้วเจ็บอีกแล้วเรา
แหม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  จะบอกว่าเรื่องงานเหรอ หรือว่าคนที่ชื่อ
กดปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ
เรื่องแฟนเราหมดรักทั้งที่เรารักเขาหมดใจ คุณพี่
อื
อืม
อ๋อย โอ้โห เจ็บนะ อันนี้เจ็บนะ
ม
ผมว่า
ว่า
ครับ
แฟนเก่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดแล้ว
ผมชอบประโยคนี้ของพี่
จริง ใช่
คนโพสต์กันเยอะมากประโยคนี้
จริง
อืม
อืม
จริงๆ แฟนเก่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดแล้ว จนทำให้เราน่าจะอยากทำให้เขาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต
โอ้
ขอต่อได้ปะขอต่อประโยคนึง
ดีฮะดีผมชอบฮะ
พี่เป็นผู้หญิงใสๆ
โอ้โหแถวบ้านเรียกสาย dark
เป็นพี่แนนธนพรฮะ
อ่า เป็นแนนธนพรใช่ คุณเตยค่ะ เงินเดือนหมดตั้งแต่ต้นเดือนครับนึกถึงทีไรเจ็บปวด เจ็บปวดมาก
อืม
อืม
คุณ
เศร้าเศร้า
จารุวรรณไม่มีตังค์ให้พ่อกับแม่ค่ะ
อืม อื ม พ่อแม่ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
อืม
อย่างคุณอ้ำครับ
ค่ะ
ทำให้พ่อแม่ร้องไห้คือตอนสมัยเด็กๆ
อืม
คือเกเรค่ะ หรือ
อืม
อืม
ว่าคุณฟอร์ซ่านะครับ เรื่องที่พ่อเข้าผ่าตัดแต่ไม่มีโอกาสไปหาเขาก่อนที่เขาจะจากเราไป
อื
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 มคุณปาร์ตี้เชียร์ฟูค่ะ
ม
คิดถึงเนี่ยแหละค่ะมันทรมาน ได้แต่คิดถึงคิดถึงแล้วก็คิดถึง
อืม
โอ้เพลงจบพอดีอ่ะเออ
อันนี้ลึกล้ำอ่ะ อันนี้ลึกล้ำอ่ะ
ครับ
บางทีความคิดถึงมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมจนต้องอะไรนะเมื่อกี้คัตโตะบอก ต้องให้คนผูกมาแก้ให้อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องความคิดถึงเนี่ยมันเป็น มันเป็นจิตที่แบบว่าถ้าทางศาสนาเรียกจิตปรุงแต่ง
ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเวลาเราเราคิดถึงอะไรบางอย่างเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเกิดเราไม่ฝึกฝนความคิดเราเนี่ย
อืม
อือฮึ
เราตกเป็นทาสของมัน
ครับ
อืม
เราต้องคิดไปในเชิงบวกให้ได้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนควบคุมความคิดทั้งหมด
อ
อืม
ื
คนที่ผมว่าอยู่คนเดียวแล้วถ้าเกิดยังควบคุมความคิดไม่ได้
ม
อืม
อันตราย
อือฮึ
ตัวเราจะมีความทุกข์ตลอดเวลา ต้องต้องคอยจริงความคิดมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึก
อืม
ฝึกคิดให้มันถึงแม้เราจะเศร้าคิดลงไปให้เศร้าปุ๊บ พอเข้าใจมาแล้ว เราก็ต้องดึงตัวเองกลับเข้ามาให้ได้
อืม
อย่าตกลงไปในห้วงของความเศร้านะไม่งั้นเราจะทุกข์นานใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยลึกล้ำนะฮะผมชอบนะ
เจ้ว่า เออเจ๊อยากแตะตัวเขาเหมือนเวลาแบบทำสังฆทานเออเอออยาก
<laughs> ดูดดูดพลังมา
ขนาด
ให้แบบ
ดูดพลัง
นั้นเลยฮะ
เขาถ่ายทอดความคิด
มาพี่ Cutto จงเอาพลังมา
จริงจริงชอบตรงนี้แหละ
อืม
ที่ถ้าเราอ่านเล่มนี้เราจะได้แง่คิดดีๆ
ครับ
จากเรื่องราวที่คัตโตะถ่ายทอดแล้วถามนิดนึงเมื่อกี้พี่ก็ดูเอ๊ะพี่ก็แอบมี capture
อ่าฮะอ่าฮะ
อันที่พี่ชอบแต่ว่าพี่ขอคัตโตะเดี๋ยวพี่จะไปโพสต์งี้คัตโตะ
ครับ
คัตโตะเลยบอกว่าที่ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบมีพื้นที่ว่างในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะโชว์โชว์จอนี้เอาโชว์กล้องพี่โบหน่อย
อ่าฮะ อ่า
เพราะอะไรนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะเหลือที่ไว้ให้เนี่ยแหละครับ เหมือนที่พี่แนนตะกี้ถ่ายรูป
อืม ค่ะ
คือเปิดมาดูแล้วเออ อันเนี้ยชอบอันเนี้ยถ่ายเก็บเอาไว้ดูดี
อืม
อืม
กว่า
อื
ซึ่งผมว่าก็จริงๆอยากเขียนหนังสือยาวๆ
ม
แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าอยากเล่าสั้นๆก็โอเค
เออ
ถ้ามันถ้ามันจะสมบูรณ์แล้วจบ
ครับ อือฮึ
อืม
แล้ว
อือฮึ
อืม
ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เออ
อยากให้แบบพูดถึงคนที่กำลังแบบอกหักคิดถึงแฟนเก่ากำลังจมอยู่กับห้วงเวลานั้นนะฮะคือบางทีแล้วเรารู้จักวิธีการที่มันจะผูกกันได้แล้วแต่บางคนยังหาทางแก้ปมนั้นน่ะมันยากมากเลยที่จะแก้ได้
<coughs>
อันนี้พูดถึงใครเหรอ
เดี๋ยวผมกดปิดไมค์พี่เลยจังหวะพี่นี่โยงโยงไม่เท่าไหร่พี่นี่นี่เอง
อ๋อขอโทษขอโทษ
อย่าโยงน้องมาเจ็บโอเค
เออน้องถามน้องถามเผื่อ
นี่น้องเองนะ
นี่น้องเองเอ
คนอื่นน้องถามเผื่อคนอื่นใช่ใช่
อ
คือผมว่าก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
คนที่เขาเข้ากับเราได้ เขาจะได้อยู่กับเราในวันนี้
อืม
อ
นี
ื
่
ก็
ม
ถ้าถ้าไม่ได้คู่กันจริงๆ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่น่าเสียดายอะไร แต่ว่ามันน่าเสียดายถ้าเกิดสมมติว่าเราเลิกกันแล้ว
อือฮึ
แต่เรายังพยายามรั้งไว้ ผมว่าไอ้ตรงความเจ็บปวดมันจะเกิดจากตั้งแต่วินาทีนั้น
อืม
โอ้ยขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณคัตโตะค่ะ
ดีทุกอัน
ชอบตรงนี้แหละเออ
เจ็บทุกอันวันนี้บาดทุกคำ
เมื่อไหร่ที่เราแคร์เราจึงเจ็บปวด คัตโตะกล่าวเน่
อ่า แต่เจ็บสุดคือเสียงพี่ตอนเนี้ย
เอาเหรอให้อภัยกับอดีตให้โอกาสกับอนาคต
<laughs> ใช้เสียงสองเฉย
โอ้ย ฉันชอบ
อืม
อืม รักใครก็เหมือนเอาความไว้ใจไปฝากไว้ในมือเขา
อืมแต่ผมชอบเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ให้อภัยอดีตให้โอกาสกับอนาคตทุกวันนะฮะผมให้โอกาสกับตัวเองเสมอนะครับ
ถูก ค่ะ
ออกไปทำให้โอกาสกับตัวเองตลอดเวลา นี่มันอนาคตของผมหรือเปล่า
เออ เออ
พี่คัตโตะก็บอกมา
เดี๋ยวก็ได้เจอคนดี
เออ
นี่ ใช่ว่าจะไม่มีนะคัตโตะ
ดีทุกคน
ๆมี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 
เจ๊ขอบอกไม่ใช่ ใช่ว่าตอนนี้มันจะไม่มีนะ มันเป็นแอปไปอย่างนั้นแหละ
ไม่แต่ผมว่าคนเรามันมีความมนุษย์เรามันมีความโรคจิต
ค่ะ เออเออ
ครับ
คือคนไหนที่ที่เขาไม่ค่อยสนใจเราอ่ะ
อืม
อืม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 
เราจะไปชอบเขาคนไหนเขาเลวใส่เราอ่ะเราจะไปชอบเขา
เออ
ลองคิดดูดีๆว่ามันจริงๆมันไม่ใช่นะ
อืม
เออ
อืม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 
คนเรามันจะเห็นค่าแหละต่อเมื่อเราเราเสียมันไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอะไรที่ตอนนี้อยู่ในมือนิกนะครับก็
ครับ
ก็รักษาไว้ให้ดีเพราะว่าอนาคตมันก็มีค่า
ครับผม
เหมือนกัน
คัตโตะระบุแล้วอะคัตโตะระบุแล้วอะ
ขอบคุณครับ แม่
ไปไม่เป็นเลยอะ
แม่ไม่ยอมรับไปตอนนั้นไปสัมภาษณ์พี่เขาในรายการหนึ่งพอดีอ่าตอนนั้นดรา
ค่ะ
อืม
ม่าหนักเลยประโยคอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยแหละโอ้ยพี่แทนใส่ยับเลย
แล้ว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 
<laughs> ตอนนั้น
ทำไมมีเรื่องมีราวตลอดเวลามี story ตลอดเลยอะใช่ไหม
สนุกสนาน
หลังไมค์อีกเรื่องหนึ่งอืม
อ๋อเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราให้เวลาคัตโตะหนึ่งเพลงดีกว่านะคะ
ครับ
ให้เลือกสองข้อความที่โดนใจ รวมถึงจะให้คัตโตะฝากผลงานอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
หลังเพลงนี้มีเวลา สี่ นาที สักครู่มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ส่งมาด่วนๆนะฮะ เรื่องอะไรที่คุณยิ่งคิดถึงก็ยิ่งเจ็บปวดครับ
อืม
Facebook Fanpage COOLfahrenheit ครับ แฟชั่น Red T-shirt สองรางวัลรอคุณอยู่ส่งมาตอนนี้เลยนะ
อืม
กลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ คัตโตะเลือกข้อความโดนใจเรียบร้อยค่ะ เรื่องอะไรที่ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้คุณเจ็บปวด
อืม
เราถูกขโมยลูกชิ้น
คุณพระ
<laughs> เนี่ยเหรอ ทำไมชอบข้อความนี้อ่ะ
เจ็บจริงอะไรจริง
ผมว่า
ค่ะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่โดนโดนขโมยลูกชิ้นมาก่อนเข้าใจ
ค่ะ มีมี inner
แล้วก็เป็นคนที่อยากกินไข่แดงที่สมบูรณ์
อืม
ครับ
แล้วก็โดนเอาส้อมมาเสียบ
อืม
ผมเคยโดนเนี่ยครับโดนทำร้ายบนโต๊ะอาหารมา
เหรอ
อันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกครับ
เก็บกดนะ
หงุดหงิดนะฮะ
อยากจะเก็บไข่แดงเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ค่ะ
ครับ
ตักกินกับข้าว
เออเออ
อ่
แล้วก็โด
เออ
า
นเพื่อนเอาส้อมตรงข้ามมาเสียบ
อ่า เรายังเราเป็นเจ้าของเรายังไม่เจาะเลยอะมันตัดหน้าเจาะก่อนเราแล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันทำหน้าเหยียดหยามด้วย
อ่า
เจ็บใช่ไหมเจ็บ
ก็เลย เจ็บก็เลยรู้สึกว่าข้อความนี้แหละเป็นการที่ย้อนไปสู่อดีตของผมที่เจ็บปวด
อืม โดน ค่ะ
ครับ
ก็เลยเลือกเรื่องนี้มาครับเราถูกขโมยลูกชิ้น
นี่ มีคนที่มีปมเดียวกับเรา
ครับผม
<laughs> คัตโตะคัตโตะได้มีคนแก้ปมให้คัตโตะแล้วนะ
<laughs>
อ่ะ คนนี้ชื่อคุณอะไรคะ โดนขโมยลูกชิ้น
คุณปุ้ยวันส์
อ่า คุณปุ้ยนะคะ
ครับคุณปุ้ยวันส์
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนที่ผมอันนี้ครับเอ่อมาจากคุณไอขางไอค้าง
ฮะ
ยังยังไม่ทาย
ไอ ไอค้างกินยาไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยพี่อ่านดูเลย
ผมว่าเขาเขาน่ายังยังยังค้างอยู่นะฮะ
เอออ่านไม่ออกจริงอ่ะ
อาจจะพิมพ์ค้างไว้
จริงๆค่ะ
ไม่ก็ชื่ออิกแฮง
ค่ะ อะไรสักอย่าง
อีก
โอเคไม่เป็นไรเขา
เออแต่
อ่ะ
บอกว่า
นามสกุลน่าจะอ่านว่ายังไม่ตายอะไรอย่างงี้ป่ะเนอะ
ยังไม่ตาย
เนอะ เนอะ
<laughs>
<coughs> เออนะครับเขาบอกว่าเจ็บใจค่ะเถียงกับแม่ค้าขายผ้าปูที่นอนค่ะพอเถียงแล้วเดินออกมาแล้วหนูเพิ่งคิดคำเด็ดๆที่จะด่าได้เจ็บใจสุด
อืม เออเออเออพี่ชอบ
ตอบ
เหมือนตอนนั้นเถียงไม่ทันอ่ะ
เถียงไม่ทันสู้ไม่ได้
เออ
ผมเคยมี
ประสบการณ์นี้อีกแล้ว
ประสบการณ์แบบนี้ครับ
ครับ
คือแบบสมัยก่อนทะเลาะกับเพื่อน
ค่ะ
ฮะ
ทะเลาะกับแฟนเก่าทะเลาะกับญาติอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เฮ้ย เตรียมเรื่องว่าจะไปพูดแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
สอง สาม สี่ ห้า พอไปถึงหน้าแล้วเนี่ย
ค่ะ เออ
อ่าฮะ
สถานการณ์ด้านหน้ามันไม่เป็นเหมือนที่ตอนเราคิดเอาไว้ว่าจะพูดคำนี้
<laughs>
เหมือนเขาแบบใส่เราก่อนน่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วเราก็แบบเฮ้ยเราวกกลับไปเรื่องที่เราอยากพูดไม่ได้
เออเออเออ
เออ
แล้วเราก็ลืม
อืม
เพราะว่าเราต่อสู้กับเรื่องที่อยู่ด้านหน้าอยู่
เออเออเออ
อ๋อลำดับไว้มันผิดแผน
ครับแล้วพอกลับไปถึงที่แบบบ้านอะไรเงี้ยกำลังจะ
ครับ
ค่ะ
นอนมานั่งคิด กูลืมคำนี้
<laughs> ไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้วอ๋อ
ครับก็ก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าเออเนี่ย ตรงกับผมเหมือนกันก็เลยเลือก
ค่ะ
อืม
เลือกคนนี้คนนี้มาครับผม
อ่าอ่าสองท่านนี้นะคะ
อืม
ได้แฟนฉัน Red T-shirt ใส่ชื่อเบอร์โทรไว้ใน inbox แฟนเพจเราด้วย
ใช่ครับ
ส่วนใครที่อาจจะมีประสบการณ์ร่วมกับเรื่องราวต่างๆที่คัตโตะถ่ายทอดมาต้องเป็นเล่มนี้ ซึ่งคัตโตะพูดเอาไว้ได้น่าเศร้ามากสำหรับแฟนนักอ่าน แฟนนักเขียนอย่างคัตโตะ
อืม
แฟนหนังสืออ่ะเพราะเขาบอกเขาจะเขียนเป็นเล่มสุดท้าย
อ่าฮะนักอ่าน
ใช่
ครับ
writeสาระทำไม
จนกว่าจะหาไอเดียที่มัน
อืม
มันมันเขียนได้
อืมอื
ครับ
คิดว่าตอนนั้นคงกลับมาเขียนอีกทีหนึ่ง
ม ใช่
อืม
แต่ว่าเราก็ติดตามเล่มนี้ไปก่อน
อืม อือฮึ
วางแผงแล้ว ทั่วประเทศไทยศุกร์นี้
ศุกร์นี้ครับ ศุกร์นี้
ค่ะ
ครับ
ทุกร้านหนังสือชั้นนำเลยปะ
ก็ คงงั้นครับ
<laughs> แล้วพี่คัตโตะจะมีไปแบบแจกลายเซ็นที่ไหนอะไรยังไงเปล่า
ผมว่าหาซื้อง่ายเพราะผมเจอบ่อยจริง
เออจริงเหรอ
แล้วครับ
ๆครับ
อืม
หนังสือ
ผมอ่าแต่ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วตามร้านหนังสือเนี่ยต้องต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อ ทุกที
ค่ รับ
ครับ
ใช่ หาไม่ยากเราโชว์ไว้ในกล้องแล้วเดี๋ยวเราโพสต์ลงโซเชียลเราด้วย
ครับ
ปกสีขาวเชียร์มีหนังสือ
ดูดูก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเป็นหนังสือ
ตัวหนึ่ง
เพราะว่าดูยาก
ใช่ มองไกลๆเอ๊ะคัตโตะอยู่ตรงไหนนะ
<laughs>
ขอให้คุณมองที่สัน
ครับ
เพราะว่ามันจะมีตัวหนังสือสีดำเขียนว่า
อ่าฮะ
write สาระ นี
ครับผม
ดูยากนิ่ดนึง
ดูยากนิดนึง
แล้วก็อ๋อจะมีเป็นเหมือน box set นะครับ
ค่ะ
คือหนังสือธรรมดาก็จะเป็นหนังสือ แล้วก็จะมีอันที่เป็นกล่องมี box set ซึ่งไอ้เพลงเนี่ยจะอยู่ใน
อือฮึ
thumb drive ที่เป็น custom ทำเป็นไม้ขึ้นมา
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีรูปแว่นอยู่ตรงไม้ไอ้
ค่ะ
thumb drive ที่เป็นไม้เนี่ยแหละครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงอยู่ ถ้าเกิดใครสะสมเขาก็ทำแค่ หนึ่งพัน ชุด
อุ๊ยเก๋ต้องรีบไปแย่งชิงอ่ะ
อืมอยากได้ต้องทำยังไงอะพี่หรือว่าสามารถไปหาซื้อได้เลยอะครับ
ก็ ผมเขาจะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจำกัดว่าร้านนี้มี
ค่ะ
สองสามเล่ม
อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
อ ก็
อ
ประมาณนี้ฮะ
คือวันศุกร์รีบวางแผงก็รีบไปแย่งชิงมา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะจะได้เป็นแบบ
แต่ไม่ต้องห่วงว่าเหลือแน่นอนผมว่า
<laughs> เมาแฟนคัตโตะเยอะแยะจะตาย
แต่ถ้าอยากได้พร้อมลายเซ็นเนี่ยครับแบบว่าไปมีไปออกโชว์ตัวพร้อมกับหนังสือ
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็จริงๆก็
ที่ไหนอะไรยังไงไหมฮะ
ผมก็เดือนนี้ก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่หลายที่ก็เอามาให้เซ็นได้
ค่ะ อ่
ครับ
แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวค่อยไปบอกใน
า
Facebook แล้วกัน
ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะ ยังไงก็ให้คัตโตะฝากทั้งหนังสือแล้วก็ซิงเกิลพิเศษเพลงนี้กับแฟนๆสักนิดนึงค่ะ
ฝากเหรอจริงๆก็มีหนังสือเล่มใหม่แล้วก็มีเพลงใหม่นะครับแต่ก็ที่อยากจะ
ค่ะ
ฝากก็อยากขอบคุณคนฟังด้วยนะครับขอบคุณครูด้วยนะครับที่
ครับ
เรียกว่าฮะดีกับผมแล้วก็ดีกับลิปตามากๆ
ครับ
อืม
แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากให้ปัดกวาดถูตึกหรือว่าล้าง
ว้า
<laughs>
จานอะไรเงี้ยคือบอกได้เสมอ
ว ค่ะ
ฮะ
ก็น่ารักกับพวกเรามากๆขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
เอ
ประมาณนี้
วันนี้ขอบคุณพี่ Cutto ด้วยนะครับ
อ ใช่เพราะว่าน้องๆ
ครับ
น่ารักกับพวกเราเสมอเลยนะคะเล่นคอนเสิร์ตทีไรเต็มที่เต็มเหนียวมาก
อืม
ปีหน้ารอลุ้นว่าจะมีคอนเสิร์ตพิเศษกับเราหรือเปล่า
ใช่ครับ ถูกต้องต้องติดตาม
อยากจะมีมากๆ
ต้องส่งเทียบเชิญแล้วล่ะนะ
นี
ยัง่ไงฝากไว้สำหรับ writeสาระนะคะ หนังสือเล่มล่าสุดจากคัตโตะแล้วก็เพลงนี้ค่ะ ความคิดถึงทำให้เราเจ็บปวด ถ้าชอบถ้ากำลังคิดถึงใครแล้วอยากจะมาเจ็บปวดเพิ่มเติมขอได้ที่คลื่นนี้นะคะ
อือฮึ
วันนี้ขอบคุณคัตโตะมากๆค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่
ครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ับ
และยังคิดถึงวันที่สองเรายังมีกัน
ะ
ความรู้สึกนั้นยังอยู่กับฉันในตอนนี้ ความรู้สึกที่ได้แต่นึกถึงเรื่องของเรา